เมื่อการศึกษาเติบโตได้ด้วยความร่วมมือ การพัฒนาจึงเกิดจากพลังของการทำงานร่วมกัน ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มเครือข่ายเมืองอำนาจเจริญ และนี่คือการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาจากเครือข่ายทางการศึกษาดังนี้ หนึ่ง กลุ่มโรงเรียนบุ่งชาญสร้างนกทาห้วยไร่ โดยมีดรวิชัยมานะพิมพ์เป็นประธานเครือข่าย มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยสามสิบห้า คน นักเรียน สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน และมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สิบ โรงเรียน ได้แก่
โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ บริหารโดยดรวิชัยมานะพิมพ์ และรองผู้อำนวยการ สี่ กลุ่มงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน นักเรียนจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน สถานศึกษารางวัลพระราชทานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนรางวัลพระราชทานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเอ็ด บ้านโคกจักจั่น บริหารงานโดยนางพิษินี แดงสด ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน นักเรียนจำนวน สามสิบเจ็ด คน สถานศึกษาได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยมโรงเรียนขนาดเล็ก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โรงเรียนสร้างนกทาดอนหวาย บริหารงานโดยนายรังสรรค์พรหมจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนสร้างนกทาดอนหวาย มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ผลงานดีเด่น บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยระดับปฐมวัย
โรงเรียนบ้านโนนดู่ ผู้อำนวยการโรงเรียนนายพิสุทธิ์ กัญญวิมล ข้าราชการครูและบุคลากร สิบหก คน นักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ผลงานดีเด่นเป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเด่น
โรงเรียนบ้านคำมะโค้งหนองแฝก ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อ นายวัฒนยูลุสมบัติ มีบุคลากรทั้งหมด สิบ คน มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสาม คน ผลงานที่ได้รับรางวัล โล่ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนห้วยไร่หาดทรายมูล บริหารงานโดยนางกัลยารัตน์มาสุข มีบุคลากรทั้งหมด แปด คน มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบแปด คน ผลงานได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะที่สอง
โรงเรียนบ้านภักดีเจริญหัวนาโคก ช้างมะนาย ผู้บริหารนายมานิตจันโสภา มีครูและบุคลากร สิบแปด คน มีนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเด่นปีที่สอง
โรงเรียนบ้านโนนจาน บริหารงานโดย นายวิชัยมานะพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนจาน มีบุคลากรทั้งหมด ห้า คน มีนักเรียน ยี่สิบห้า คน เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเด่น
โรงเรียนขามนาเพียงโคกยาว นายพิสุทธิ์กัญญาวิมล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนดู่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนขามนาเพียงโคกยาว ข้าราชการครูและบุคลากร สี่ คนนักเรียน ยี่สิบเก้า คน ผลงานดีเด่นเป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดี มีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบ้านบาก บริหารงานโดยนายรังสรรค์พรหมจันทร์ผู้อำนวยการโรงเรียนสร้างนกทาดอนหวาย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาก จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้า คน มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน ผลงานดีเด่น โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย
สอง กลุ่มโรงเรียนพระมงคลมิ่งเมือง โดยมีนายสมพรพนมลาภรัตน์เป็นประธานเครือข่าย มีครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยหกสิบหก คน นักเรียน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน และมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สิบสอง โรงเรียน ได้แก่
โรงเรียนเมืองอำนาจเจริญบริหารงานโดยนายวิเศษเหมสุข มีข้าราชการครูเอลบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบหก คน มีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
โรงเรียนบ้านคำกลางคำสมบูรณ์ บริหารงานโดยนายวิทยาพลเทพ มีจำนวนข้าราชการครู เก้า คน บุคลากรทางการศึกษา สาม คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผ่านการประเมินโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โรงเรียนบ้านโนนหนามแท่ง นำโดย นางสาวเวนุกาประทุมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนหนามแท่ง คณะครูและบุคลากรจำนวน เก้า คน นักเรียนจำนวน ห้าสิบแปด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่สอง
โรงเรียนโพศิลานาว่าและโรงเรียนบ้านโนนโพ บริหารงานโดยนายนราเทพขยันธรรม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ได้รับรางวัลระดับชาติในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ในกิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย
โรงเรียนก้าวหน้าสามัคคีคำงูเหลือม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญบริหารงานโดย นายปริญญา บุญมาศ มีจำนวนนักเรียน ห้าสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า
โรงเรียนโศกโดนคำไหลคำเตย บริหารงานโดยนายนิพนธ์หลักทรัพย์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ผลงานที่ภาคภูมิใจครูทำงานตามหน้าที่ นักเรียนเก่งดีมีความสุข
โรงเรียนนาห้วยยางสองคอน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายแสงศักดิ์ชัยทอง มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน นักเรียน หกสิบเก้า คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และปลอดภัย
โรงเรียนบ้านทับเมย บริหารงานโดยนางพิชยาภาเรืองศรี ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบเอ็ด คน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน ผลงานที่ภาคภูมิใจรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาวระดับทอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โรงเรียนดอนหวายหนองตาใกล้เหล่าเจริญ บริหารงานโดย นายสมพรพนมลาภรัตน์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ระดมทรัพยากรก่อสร้างโดมอเนกประสงค์ มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท
สาม กลุ่มโรงเรียนนาผือขึ้มใหญ่นาแต้ โดยมีนายวาสนาพรหมวงศ์เป็นประธานเครือข่าย มีครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบ คน นักเรียน หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม คน และมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สิบสาม โรงเรียน ได้แก่
โรงเรียนนาผือโคกกอก ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลนาผือ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โดยการนำของนางคณิษฐาทองแรง ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน โรงเรียนนาผือโคกกอกได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนโคกสวาทหนองสองห้องดอนแดง บริหารงานโดยนางวราพรชุมรัตน์ มีครูและบุคลากรทั้งหมด สิบเอ็ด คน มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่นปีที่สอง
โรงเรียนบ้านโคกสูง ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลนาผือ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ บริหารงานโดยนางคณิษฐาทองแรง มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม คน มีนักเรียน เจ็ด คน โรงเรียนบ้านโคกสูงได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบ้านนาเรือง บริหารงานโดย นางสาวบรรณวรรณ มณีพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรจำนวน เก้า คน นักเรียน หกสิบเก้า คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวด ที พี โอ Creative Contest สองพันยี่สิบห้า
โรงเรียนบ้านเหล่านาด ผู้อำนวยการโรงเรียน นางคณิษฐาทองแลง มีจำนวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านเหล่านาด ผ่านการประเมินประกันคุณภาพภายนอก สมศ เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุขประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบ้านคึมใหญ่ บริหารงานโดย นางพิมพิตาโทบุตรดี โรงเรียนบ้านคึมใหญ่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน มีนักเรียนจำนวน แปดสิบเจ็ด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก สมสรอบที่ ห้า รางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเด่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข
โรงเรียนบ้านภูเขาขาม บริหารงานโดย นายวาสนาพรหมวงศ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนรวม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข
โรงเรียนบ้านดอนไร่ บริหารงานโดย นายวิชัยพลประจักษ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเอ็ด คน
มีนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขระดับเพชร ปีที่สอง
โรงเรียนบ้านหนองเม็ก บริหารงานโดย นางสาวกาญจนีอักษรพิมพ์ มีครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน นักเรียน ห้าสิบสี่ คน ผลงานภาคภูมิใจ รางวัล Best Practice โรงเรียนสุจริตระดับภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบ้านนาคำ บริหารงานโดย นางพิมพิตาโทบุตรดี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ห้า คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สิบหก คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านนาคำได้รับรางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับดีเด่น และเป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนนาแต้โคกสำราญ บริหารงานโดยนายอนุชิต ดิษฐเนตร จำนวนบุคลากรทั้งหมด สิบแปด คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน จุดเด่นของโรงเรียน ส่งเสริมทักษะด้านกีฬา และใช้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อเพิ่มศักยภาพของนักเรียน
โรงเรียนบ้านกุดน้ำกิน บริหารงานโดยนางสาวรัตดาวันได้พึ่ง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน มีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับโล่รางวัล ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โรงเรียนบ้านหัวภู บริหารงานโดยนางสาวรัตดาวันได้พึ่ง มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน มีนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน ผลงานที่ภาคภูมิใจได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข
สี่ กลุ่มโรงเรียนนาวังกุดปลาดุก โดยมีนายอุริศบุญโสมเป็นประธานเครือข่าย มีครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้าสิบสี่ คน นักเรียน หกร้อยแปดสิบห้า คน และมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สิบ โรงเรียน ได้แก่
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองมะแซว
บริหารงานโดย นางสุภาพร พรหมวงศ์
มีครูและบุคลากร เจ็ด คน
นักเรียน สี่สิบเจ็ด คน
ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่สอง
โรงเรียนนาวังกุดตากล้า นำโดยผู้อำนวยการสุภาพร พรหมวงศ์ จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น หก คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ บ้านวิทยาศาสตร์น้อยสำหรับเด็กปฐมวัย
โรงเรียนบ้านโคกช้างหาย นำโดย นายอุริศบุญโสม ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบหก คน และนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น และรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา
โรงเรียนป่าติ้วป่าเตยวิทยาสรรบริหารงานโดยนางดาวเรืองสู่เสน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน มีนักเรียนจำนวน หกสิบแปด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาระดับ ห้า จำนวนทั้งสิ้น สิบสอง ตัวชี้วัด
โรงเรียนบ้านกุดปลาดุก บริหารงานโดยนายชาญวิทย์โหมดม่วง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน นักเรียนจำนวน สองร้อยเก้า คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้ากัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับดี รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย
โรงเรียนบ้านวังแคน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ บริหารงานโดย นายเกียรติศักดิ์ ชัยเสริฐ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้า คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบ สุขาดีมีความสุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบ้านดงสว่าง บริหารงานโดยนายนเรศสายเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน นักเรียนจำนวน สี่สิบเก้า คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โล่รางวัลศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า จังหวัดอำนาจเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านนาเมือง บริหารงานโดยนายนเรศสายเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงสว่างรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเมือง ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน นักเรียนจำนวน สามสิบ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผ่านการประเมินรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัย
โรงเรียนบ้านนาโพบริหารงานโดยนายวีรวัฒน์วาริน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คนนักเรียนจำนวน สามสิบแปด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ติดต่อกันเป็นปีที่ สี่ ผ่านการรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัยและขั้นพื้นฐานรอบที่ ห้า
โรงเรียนบ้านนาศรีนวล บริหารโดยว่าที่ร้อยตรีสมัครชัยกุมพิโร
ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน
นักเรียนจำนวน สี่สิบสอง คน รางวัลที่ภาคภูมิใจรางวัลปปส โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง
ห้า กลุ่มโรงเรียนลำเซบาย โดยมีนายบุญมีพันเจริญเป็นประธานเครือข่าย มีครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบ คน นักเรียน เจ็ดร้อยเก้าสิบ คน และมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สิบสอง โรงเรียน ได้แก่
โรงเรียนชุมชนบ้านน้ำปลีก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวัลภาคำจร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบหก คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โรงเรียนบ้านนาหมอม้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายพีรพัฒน์ อุทธา มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบเอ็ด คน ผลงานดีเด่นคือ รางวัลโรงเรียนขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดีเด่น
โรงเรียนหนองแห่โนนสมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ บริหารงานโดยนางศรีสุดา ธานพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแห่โนนสมบูรณ์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน นักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน ผลงานที่ภาคภูมิใจเรื่องโรงเรียนสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่ ห้า โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
นายพิรพัฒน์ อุทธา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเรือ มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน หก คน และนักเรียนจำนวน ยี่สิบแปด คน ได้รับรางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับดีเด่น
โรงเรียนบ้านคำสร้างบ่อ นายนิติพล คัฒนศรีวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบห้า คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง
โรงเรียนแก้งกฐินภูจำปา ผู้อำนวยการโรงเรียนนายบุญมีพันเจริญ มีบุคลากรทั้งหมด แปด คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่สิบห้า คน รางวัลที่ภาคภูมิใจได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบ้านดอนดู่บริหารงานโดยนายสุวิทย์ ศรีบู ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน มีนักเรียน แปดสิบหก คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลระดับดีมาก สถานศึกษาที่มีรูปแบบและแนวปฏิบัติที่ดี ในการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียน โครงการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาในระดับภาค และกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
โรงเรียนบ้านนายม โดยมีนางสุรีพรศรีบู ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน นักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด คน มีผลงานรางวัลดีเด่น คือโรงเรียนที่มี Best Practice นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานทั้ง สาม ประเภท มีผู้บริหารโรงเรียนและครูครบชั้นเรียน
โรงเรียนบ้านนาเยียบริหารงานโดยนางนันทนาไวยทุกข์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเยีย วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน นักเรียนจำนวน เก้าสิบสี่ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจโรงเรียนบ้านนาเยียได้รับโล่รางวัลศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า
โรงเรียนบ้านนาดอกไม้ ภายใต้การบริหารงานของนางสุรีพรศรีบู ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน มีนักเรียนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน ผลงานที่ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข
โรงเรียนบ้านดงบังพัฒนา บริหารงานโดย นายสุวิทย์ ศรีบู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากร จำนวน หก คน นักเรียน จำนวน ยี่สิบสี่ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย หนังปลาโมไทย
โรงเรียนบ้านนาคำสามัคคี โดยมีนายบุญมีพันเจริญ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน นักเรียน ห้าสิบสอง คน ผลงานดีเด่น รางวัลรักษามาตรฐานระดับดีมาก โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หก กลุ่มโรงเรียนไก่คำ นาจิก ดอนเมย โดยมีว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ศรีแนวจำปาเป็นประธานเครือข่าย มีครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยสิบเก้า คน นักเรียน แปดร้อยสามสิบเก้า คน และมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สิบสอง โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ่อปุโปโล บริหารงานโดยนายอธิวัฒน์คำจร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนปลอดบุหรี่ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับประเทศ คลิปสั้น Happy Noel Contest สองพันยี่สิบหก
โรงเรียนบ้านไร่สมบูรณ์ บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีวุฒิชัยตั้งเปี่ยมวรกุล มีจำนวนบุคลากร สิบ คน มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบแปด คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทโครงงานดีเด่นระดับทอง
โรงเรียนบ้านเชือก บริหารงานโดยนายณัฐพงษ์มาศขาว มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน นักเรียนทั้งหมด เก้าสิบสี่ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเป็นปีที่ ห้า ติดต่อกัน
โรงเรียนบ้านดอนเมย บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ศรีแนวจำปา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน นักเรียน สี่สิบหก คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว
โรงเรียนบ้านโคกค่าย บริหารโดยนางสมภารรัศมีพรหมโสภา มีบุคลากรทั้งหมด หก คน มีนักเรียนทั้งหมด สิบเจ็ด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผ่านการประเมินอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
โรงเรียนบ้านสามัคคีพัฒนา บริหารงานโดย นายสิทธิพงษ์ วรรณพัฒน์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน มีนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบแปด คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โรงเรียนบ้านก่อรามคำแหงอนุสรณ์สอง บริหารงานโดย นางกิติมาพรชัยมงคล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โรงเรียนหนองนาเทิงโนนผึ้ง บริหารงานโดยนางสาวสาลินี ดอกบัว มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สี่ คน มีนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเป็นปีที่ หก ติดต่อกัน โรงเรียนบ้านหนองปลิง บริหารงานโดยนางสาวสาลินี ดอกบัว มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน มีนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจได้รับรางวัล รักษามาตรฐานระดับดีมาก โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โรงเรียนบ้านไก่คำ บริหารงานโดย นางสมภารรัศมีพรหมโสภา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน นักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย
โรงเรียนบ้านนาจิกหนองทุ่งมนหนองชาติ บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ศรีแนวจำปา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน ผลงานที่ภาคภูมิใจได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย
โรงเรียนโคกศรีหนองคลอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ บริหารงานโดย นายนพพรนามเพ็งมีข้าราชครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบแปด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่สถานศึกษาปลอดภัยสถานศึกษาสีขาวระดับทอง
เจ็ด กลุ่มโรงเรียนเหล่าพรวนปลาค้าวหนองมะแซว โดยมีว่าที่ร้อยตรีโกวิทกันภูมิเป็นประธานเครือข่าย มีครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบ คน นักเรียน แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน และมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สิบ โรงเรียน ได้แก่
โรงเรียนเหล่าพรวนป่ากุงโนนสว่างบริหารโดยว่าที่ร้อยตรีโกวิทกันภู ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คนนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน รางวัลที่ภาคภูมิใจรางวัลปปส สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขรักษาระดับเพชรปีที่หนึ่ง
โรงเรียนคำปอแก้วคำไหลบริหารงานโดยนายพีรพัฒน์หินแก้ว มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน และมีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสุขหาดีมีความสุข
โรงเรียนบ้านหนองบัวสงยาง บริหารงานโดยนายอภินันท์แก้วใส มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เป็นปีที่ เจ็ด ติดต่อกัน
โรงเรียนปลาค้าวหนองน้ำเที่ยง บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา นายเกรียงไกรกะมณี มีบุคลากรจำนวน สิบสอง คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน ผลงานดีเด่นของสถานศึกษาได้รับรางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับดีเด่น
โรงเรียนบ้านโคกก่องนคร บริหารงานโดย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวนันทิดา ปริวร มีครูและบุคลากรจำนวน สิบเอ็ด คน มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
โรงเรียนบ้านก่อนาดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ บริหารงานโดยนายสมยศบุ่งหวาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก่อนาดี มีบุคลากรจำนวน แปด คน นักเรียน สามสิบสาม คน ผลงานดีเด่นของโรงเรียนบ้านก่อนาดี
โรงเรียนคำมะเบื่อแสงเพชร บริหารงานโดยนางขนิษฐา ทองทับ บุคลากรจำนวน สิบ คน นักเรียนจำนวน ห้าสิบห้า คน ผลงานดีเด่นเป็นโรงเรียนอีโค school ระดับต้น
โรงเรียนบ้านดงศรีโพรักษาการโดยนางสาวตาสุขรักษา ครูและบุคลากรจำนวน เจ็ด คนนักเรียน สามสิบหก คน ผลงานดีเด่น รางวัลเสมาปปส สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง
โรงเรียนบ้านถ่อนใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ บริหารงานโดย นายจรูญ ลาผ่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถ่อนใหญ่ มีบุคลากร ทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน นักเรียน เจ็ดสิบเจ็ด คน ผลงานดีเด่นของโรงเรียนบ้านถ่อนใหญ่
โรงเรียนพัฒนาสามัคคี บริหารงานโดยนายอำนาจรุจิต มีบุคลากรจำนวน ยี่สิบ คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ สุขาดี มีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
และนี่คือทั้ง เจ็ด เครือข่ายผู้พัฒนาการศึกษาและทุกความร่วมมือที่จะพัฒนาให้องค์กรก้าวไปพร้อมกัน เพื่อพัฒนานักเรียนทุกคนในอนาคตต่อไป เครือข่ายเมืองอำนาจเจริญ